สวัสดีค่ะ กศน.อำเภอลาดยาว วันนี้ขอนำเสนอ Best Practice โครงงานนะคะ นวัตกรรมชิ้นใหม่ของเราก็คือ โครงงานเตาประหยัดพลังงานจากน้ำมันพืชใช้แล้วนะคะ ในการเป็นมาเป็นไปของโครงงานชิ้นนี้นะคะ เริ่มจากที่ว่าท่านผู้บริหารของเรา ท่านผอ.นภสร ก๊กพิทักษ์นะคะ ก็ได้มีวิสัยทัศน์นะคะ ในการที่จะพัฒนานักศึกษาของเราเนี่ยสู่ความเป็นเลิศในศตวรรษที่ 21 ซึ่งท่านก็ได้ประชุมนะคะ แล้วก็วิเคราะห์นะคะ ปัญหาของพวกเราในกศน.อำเภอลาดยาวว่าเราจะทำยังไงที่จะทำให้นักเรียนนักศึกษาของเราเนี่ยประสบความสำเร็จในการที่จะเรียนรู้ในกระบวนการต่างๆ ก็ได้ประชุมแล้วก็ได้ข้อสรุปมาว่าของเราเนี่ยมีวิชาวิทยาศาสตร์นะ วิทยาศาสตร์นะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการที่เราจะต้องเรียนรู้ตามศตวรรษที่ 21 ก็คือกระบวนการ Active Learning งั้นวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยจะต้องเรียนรู้แบบ Active Learning ยังไง มันก็มีด้วยหลากหลายวิธี หนึ่งในนั้นที่ท่านผู้บริหารเล็งเห็นก็คือการเรียนรู้ด้วยรูปแบบของกระบวนการโครงงาน ซึ่งกระบวนการโครงงานนั้นสามารถที่จะเรียนรู้ด้วยการแก้ไขปัญหานำปัญหามาวิจัย เกิดการวิเคราะห์ ความร่วมมือร่วมใจกัน การทำงานเป็นทีม และที่ท่านผู้บริหารมองเห็นสำคัญที่สุดก็คือการกล้าแสดงออกของนักศึกษาค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยเกิดกระบวนการขึ้นมาว่าเราจะทำโครงงานนะ แต่ว่าโครงงานเป็นสิ่งที่ลุ่มลึก ท่านผู้บริหารก็มีวิสัยทัศน์อีกว่าจะทำยังไงให้โครงงานเราสำเร็จ ท่านก็ได้ให้ผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้ความสามารถนะคะ จัดโครงการกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนโดยการเชิญวิทยากรจากศูนย์วิทยาศาสตร์จังหวัดนครสวรรค์นะคะ มาให้ความรู้นะคะกับนักศึกษาของเราทุกคน หลังจากนั้นแล้วไม่พอค่ะ ท่านผู้บริหารก็ได้พัฒนาบุคลากรของเรา โดยส่งคุณครูของเรานะคะ ไปอบรมเกี่ยวกับการจัดกระบวนการนะคะ การเรียนรู้แบบโครงงานที่สถาบันกศน.อำเภอภาคเหนือ แล้วก็ได้มาอบรมต่อค่ะ เรื่องโครงงานวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับพลังงานทดแทนนะคะ หลังจากนั้นแล้วก็ได้มีการประชุมนะคะ เพื่อหาแนวทางว่าให้เราได้ถ่ายทอดความรู้ทั้งหมดให้คุณครูกศน.และครูกศน.เนี่ยก็จะได้ไปคุยและเกิดกระบวนการเรียนรู้กับนักศึกษา และนักศึกษาก็เกิดประเด็นปัญหาขึ้นมาค่ะ นั่นก็คือเรื่องว่าประเด็นที่ว่าน้ำมันพืชที่ใช้แล้วของเราเนี่ยจะทำอย่างไรดีนะ ที่มันจะแก้ไขปัญหา เพราะมันเป็นของที่ทอดซ้ำก็ไม่ดี เอามากินทอดแล้วมากินก็เสียสุขภาพนะคะ ทิ้งไปก็จะเป็นมลภาวะ เพราะฉะนั้นเมื่อมันเกิดปัญหาอย่างนี้ก็เกิดกระบวนการเรียนรู้ต่างๆขึ้นมา และก็มีคุณครูที่ปรึกษาที่จะให้คำแนะนำในการที่จะนำการแก้ไขปัญหาเนี่ยสู่กระบวนการโครงงาน และออกมาเป็นนวัตกรรมชิ้นนี้นะคะ ก็คือเตาประหยัดพลังงานจากน้ำมันพืชใช้แล้วนะคะ